ครับคูโบต้า L40 SP นะครับ เข้าใหม่นะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับ100 กว่าชั่วโมงนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ สนใจเบอร์ 085-0876581 นะครับ ดูรถทดลองขับได้ที่ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ สวยเดิมทุกจุดนะครับ <coughs> จอดไม่ได้ใช้งานนะครับ ปานรถมือหนึ่งนะครับ146 ชั่วโมงนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์แน่นนะครับ หลังคาก็ดีนะครับ ไม่มีแตกแล้วนะครับ มาดูหลังเบาะ หลังเบาะก็ไม่มีถลอกนะครับ เดิมๆสีเดิมๆสวยๆยังไม่เคยแกะ ยังไม่เคยแกะซ่อมเลยนะครับตัวนี้ ติดต่อสอบถามได้นะครับ หน้าร้านเราก็ยังมีหลายคันนะครับ รถ B ใครหาอยู่นะครับ B24 2 คันนะครับ 21 1 คันนะครับ L40 SP SP มีหลายคันนะครับ 1 คัน 2 คันนะครับ 3 คันนะครับ 4 คัน 5 คัน 6 คัน 7 8 คันนะครับ ราคาเริ่มต้น 300,000 กว่านะครับ40 SP ตัวนี้ 32 แรง ตัวนี้รถสวยเดิมเหมือนกันนะครับ สีเดิมทั้งคันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 200,000 กว่าบาทนะครับ L50 ก็มีราคา 300,000 กว่าบาทมีอยู่นะครับ เป็นตัว SP นะครับ ไม่ถึง 400,000 นะครับ เข้ามาใหม่ M5000 นะครับ M5000 ก็ 299 นะครับ รถฟอร์ดใครหาอยู่นะครับ ตัวเต็มมี 1 คัน <coughs> คันนี้อยู่ 35 นะครับ รถขุดคูโบต้า ใช้งาน 2,000 ชั่วโมงนะครับ รถปี 63 สวยๆ ราคา3 9 399 นะครับ 399,000 คันนี้ ฟอร์ด 6600 นะครับ ตัวเต็มนะครับ T3 เครื่อง T3 เล่มทะเบียนมีนะครับ ราคาตามสภาพนี้ 199,000 บาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังเครื่องเกียร์ดีโฟวินใช้งานไอ้รถคันนี้ไม่มีโฟวินเพลาเดียว ใช้งานได้ปกตินะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถาม 0850876581 นะครับ ขอบคุณมากครับ